สดๆจากสวนนะครับ กรอบทุกครกสดทุกจานนะครับผม นี่ครับคือแม่ค้าส้มตำมือหนึ่งนะครับผมหลากหลายเมนูส้มตำนะครับ ที่ร้านก็จะเป็น ตำโคราชนะครับตำไทย ตำปูปูปลาร้า ตำนรกแตกนะครับส้มตำเส้นเล็ก หลากหลายเมนูส้มตำนะครับส้มตำหลวงพระบางนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเมนูเด็ดใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็น ยำปลาร้านะครับ หลากหลายเมนูยำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะ โฆษณานะครับเพื่อ เริ่มขายนะครับ ผมอาจจะมีเมนูเพิ่มนะครับ คือเมนู ยำปลาร้านะครับ หลากหลายเมนูเด็ดๆนะครับ ผม ติดตาม รับชมได้นะครับหรือติดตามทางเฟซนะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดก็ เพจไก่ย่างโคราชนะครับ Watt Laksi ไก่ย่างโคราชหลักสี่แล้วก็ไก่ย่างโคราชแจ้งวัฒนะซอย10นะครับผม ครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเก็บต่อเรื่อยๆนะครับวันนี้เก็บประมาณ 50-60 โลนะครับ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้าแม่ดอกสโหน บ้านนาน้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อยหัวใจพี่ร้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกการเช้า